อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุเป็นไงท่านอาจารย์นฤมลวุฒิการ
เจ้าค่ะ
สนุกไหม สนุกเปล่า
<laughs> ก็ เรียบร้อยไปแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็ต้องเรียบเลยมันเรียบท่านก็ยังไม่ได้จบนะท่านก็ยังไม่ได้รับธรรมนะ
เจ้าค่ะแต่ตอนวันนี้ละเอียดกว่าทุก สงบระงับประณีต
ก็ต้องละเอียด ครับถูกต้องละเอียดเนี่ยเพราะเป็นเรื่องของอนาคต นะครับเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่เอาอดีตมายุ่ง อนาคตเขาก็ไม่เอาวันนี้ก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน นะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยวางปัจจุบันแล้วไงไม่ยึดปัจจุบัน เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็จะมาจากอดีตและอนาคต ใช่ไหมปัจจุบัน มาจากอดีตและอนาคต ถ้าท่านดับทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ไปเป็นอนาคตท่านไม่ดับก็กลับไปเป็นอดีต เพราะนั้นท่านก็อยู่ปัจจุบันถูกต้องว่า
เจ้าค่ะ
ดับผัสสะ ถ้าท่านไม่ดับผัสสะ ทั้งหมดจะไปที่อนาคตแล้วจะย้อนกลับมาหาท่านในอดีตถูกต้องไหมที่เพราะไม่ได้ดับ
เจ้าค่ะ
ในเมื่อท่านอยู่ปัจจุบันเข้าใจคำนี้ยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นองค์ธรรมก็จะสื่อถึงกัน ใช่ไหมการเดินธรรมมรรควิธีขององค์ก็จะเข้าแบบนี้ ก็อดีตปัจจุบันอนาคตจริงๆแล้วก็เป็นสภาวะปัจจุบันนั่นแหละ เพราะเขาเกิดที่ปัจจุบันหมดเลย มาจากอดีต ก็ไปปรุงเป็นอนาคต ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันทำจบแล้วถามว่าอดีตกับอนาคตจบไหม
จบเจ้าค่ะเรียบไปหมดเลยเจ้าค่ะ
ก็ต้องจบเพราะว่าเขาอยู่กับปัจจุบันไงเขาไม่เอาทั้งปัจจุบันไม่เอาทั้งอดีต ใช่ไหมไม่เอาทั้งอนาคตแล้วก็ปล่อยวางปัจจุบันอีก มันก็ต้องจบที่ปัจจุบัน พระองค์จึงใช้คำว่าในทิฏฐธรรม ใช่ไหมการเดินทางที่มีความลึกซึ้งที่มีความเข้าใจอย่างลึกๆถ้าเข้าใจตื้นๆก็งง งพูดอะไร นะอินทรีย์ยังไม่ได้ก็พูดอะไร มันมีใครก็คิดกันอย่างนี้หรอก นะ ไม่ง่ายทำกันยากหมด ยังจะไปฝันเฟื่องอะไรไหมล่ะ
ไม่ฝันเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
มีไหมจะไปปรุงอะไรไหม
ตอนนี้ไม่ปรุงเลยเจ้าค่ะกำลังอยู่ในองค์ธรรมสติปัฏฐานสี่ พิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอยู่เจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ
เจ้าค่ะ
ไหม พอเข้าใจธรรมพระองค์ก็จบไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากหรอก นะครับ ที่สลับซับซ้อนก็เพราะตัวเองทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์
เจ้าค่ะ
อาจารย์เป็นเพียงผู้บอกทางชี้ไปทางนี้ทำแบบนี้นะ
กราบสาธุเจ้าค่ะ
ก็ไปทำเองดื้อ ใช่ไหมล่ะจะมาบอกว่าโอ๊ยข้าพเจ้าไม่มีบุญก็ฟูมฟาย ข้าพเจ้าไม่มีบุญบุญไม่ถึง จะบรรลุธรรมหรือเปล่า ว่าอยากปฏิบัติเห็นไหม
เจ้าค่ะ
ก็อยากนั้นเนี่ย ก็คิดไปวิญญาณก็เคลื่อนไป ปรุงแต่งไป ไปเอาอดีตมา ปรุงไปปรุงมาไปอนาคต ไม่อยู่กับปัจจุบัน แต่พออยู่กับปัจจุบันได้เห็นทั้งสองฝ่าย อยู่ตรงกลาง พอเห็นทั้งสองฝ่ายอยู่ตรงกลางตรงกลางก็ไม่เอาอีก นะ เพราะนั้น รู้อดีต รู้อนาคตเข้าใจแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้ แล้วก็รู้ปัจจุบันแล้วก็ไม่เอาทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต เพราะนั้นก็จะมีในสิ่งที่ไม่มีไม่มีในสิ่งที่มี เข้าใจยัง
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ไม่งั้นเขาก็มีอยู่ ถูกไหมล่ะ แต่ว่าทำยังไงก็มีทำไมก็มีก็มีตัวตนก็ยึด อัตตาก็เต็ม ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะไปเอามาหมด ข้าพเจ้าไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยเป็นแค่ชั่วขณะ ชั่วขณะจิตที่ไม่ได้คิด ใช่ไหมแต่สภาวะแล้วไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ที่จะไม่คิด ไม่ใช่ฐานะ เพราะอะไรเพราะไม่มีความสามารถพอที่จะควบคุมกายสังขารวจีสังขาร ได้ตลอดเวลา ไม่สามารถควบคุมเขาได้เพราะอะไรเพราะเขายังมีจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่ควบคุมกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าคือกายสังขารและวจีสังขาร ดังนั้นจึงมาปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นในระดับสูงสุดคือ ไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่าง จึงไม่จำเป็นต้อง กระเสือกกระสนทุรนทุรายอีกต่อไป เมื่อเข้าใจในธรรมผมก็เดี๋ยวก็จะสงบระงับวันนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย ในสภาวะ ซึ่งเป็นสภาวะปัจจุบันใช่ไหมก็จะคาบเกี่ยวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นะเพราะฉะนั้นองค์สมถะองค์วิปัสสนาก็จะอยู่ด้วยกัน ไม่ได้หนีไปไหนองค์อานาปานสติก็จะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงองค์สมถะวิปัสสนานี่แหละ นั้นในองค์อานาปานสติจึงเป็นองค์ที่อยู่ระหว่าง นะครับ สมถะที่มีกำลัง และวิปัสสนาที่มีกำลังและเกิดจากสุวิชาญาณปัญญาแสงสว่างนักขณะจิตนั้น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 ที่มีการบรรลุ ที่มีการเชื่อมต่อที่มีการเข้าสู่ระบบอุเบกขาองค์อานาปานสติจะอยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นองค์อานาปานสติจะเป็นลมที่สงบระงับอันนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มรอบแห่งการเจริญ ไม่ใช่เป็นลมที่ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้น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 ลงลง เห็นไหมครับแต่พอจะฝึกถึงได้ตรงเนี้ยก็จะต้องบำเพ็ญเพียรภาวนามีเป็นผู้ที่มีบุญ ที่ได้กระทำไปแล้วแต่ปางก่อน ถึงจะเข้าได้ไม่งั้นท่านจะไปหาองค์สมถะมาจากไหน จะไปเอาจากระบบที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้เหรอ ไม่พอ ใช่ไหมต้องมีบุญเข้ามา ต้องเป็นผู้ที่เกิดในประเทศนั้นสมควร ต้องเป็นผู้ที่คบพระสัตบุรุษ ใช่ไหม ต้องเป็นผู้ที่กระทำไว้แล้วในใจแยบคาย ต้องเป็นผู้ที่มีบุญจากปางก่อน ทำไมที่ได้กระทำไปแล้วแล้วก็ต้องไปองค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ ทำไมไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยจะมาทำให้เกิดองค์อานาปานสติไม่มีทางเกิดไม่ได้ ทำไมครบสัตบุรุษก็ไม่ได้ครบกระทำไม่ได้ใจแยบคายก็ไม่ได้กระทำ แล้วท่านจะเอามาจากไหน ถามว่าท่านอาจารย์ แต่ละพระองค์ที่ขึ้นมาเนี่ยได้กระทำไว้ในใจได้แยบคายป่ะล่ะ ต้องมีการดับอัตตา การเจริญมรรควิธีสี่ของธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องจนกระทั่งเกิดอะไรธรรมญาณอันวยญาณ ไหมครับ จนกระทั่งเกิดอะไรญาณ พยานที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง นั่นก็คืออะไร สภาวะของ ธรรมวิเศษ คุณวิเศษ และก็ผลวิเศษเป็นลำดับลำดับ ในทิฏฐธรรม เป็นการสะสมในทิฏฐธรรมในทิฏฐธรรมในทิฏฐธรรม ไม่ได้สะสม สภาวะที่ไม่ใช่ในทิฏฐธรรมเพราะฉะนั้นในทิฏฐธรรมก็แค่ยั่วลมอัตตสัมปสานดับ ก่อนนั้นก็คือสะสมเดินทาง โดยการรู้อาการทั้งสี่ ของนิวรณ์ห้าถ้าท่านไม่ทำให้นิวรณ์ห้าหลับท่านทำอย่างอื่นไม่ได้เลย ถ้าไม่รู้จักองค์นิวรณ์ห้าได้อย่างเดียว ไม่ต้องหรอกเจริญเมตตาเอาเมตตาที่ไหน เอาตรงไหนมานิวรณ์ห้าไม่หลับ นะไม่ใช่ฐานะ ที่จะเจริญเมตตาได้ถ้านิวรณ์ห้ายังไม่หลับเพราะฉะนั้นก็จะเจริญแบบไหน มาเนี่ย เจริญแบบมันแต่ได้ผลไหมก็ได้นิดหน่อย ไม่ได้เยอะแยะถ้าเปรียบแบงค์พัน ก็ได้เหรียญสลึงเหรียญห้า ตังค์นะไม่ใช่5 บาท นะครับเพราะอะไรเพราะผู้ให้และผู้รับไงที่พระองค์ทรงตรัส ผู้ให้มีศีลบริบูรณ์แต่ผู้รับรับไม่ได้อะเจริญให้ใครอ่ะ ก็เขายังผิดศีลอยู่ เขายังทุศีลอยู่เขาจะรับได้ไง นะครับเพราะฉะนั้นการเจริญเมตตาจึงใช้ระบบอานาปานสติ นะมีระบบของอานาปานสติเพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าต้องหลับก่อนนิวรณ์ห้าหลับเพราะวิตกวิจาร ต้องสงบไป ปิติต้องสงบไป สุขก็เช่นกัน อาการทั้งสี่ต้องรู้ก่อน ถ้าไม่รู้อาการทั้งสี่ท่านจะไปเดิน วิชาฌานไม่ได้ ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ไปเดินวิชานี้ได้ไง เห็นไหมก็ยังไม่ครบองค์ธรรมเพราะนั้นจึงมีความเพลิดเพลินมีความยินดีมีความพอใจไหลไปกับนันทิตลอดเวลา ไหลไปกับตัณหาที่คอยกระซิบตลอดเวลา เห็นไหมในความอยาก คอยกระซิบอยู่ตลอดขณะที่คอยกระซิบ เขาจึงไปแบบนี้หมดเลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอาการทั้งสี่ก็ไม่รู้สักที ก็ไม่รู้ก็ได้แต่ชื่อนิวรณ์ห้าได้แต่ชื่อ แต่อาการของนิวรณ์ห้าจริงๆเป็นยังไงไม่รู้ แต่อาการของวิตกเป็นยังไงจะทำให้วิตกวิจารสงบไปได้อย่างไร นะครับ นี่คือสภาวะที่จะต้องเดินทาง จนกระทั่งถึงฝั่ง ฝั่งขององค์ก็คือฝั่งโน้นฝั่งก็คือสภาวะที่ไม่มีอะไรเลย เห็นไหมแต่พระองค์ใช้คำว่าข้ามโอฆะ ข้ามกิเลสทั้งปวง เพราะฉะนั้นในโอฆะนั้นก็คืออกุศลธรรมและกุศลอยู่ด้วยกัน เห็นไหมในโอฆะเนี่ยนะ ในที่ท่านปฏิบัติทั้งหลายแหละต้องอยู่ด้วยกันหมด ถ้าไม่อยู่ด้วยกันแล้วท่านจะรู้ไหมอะไรถูกอะไรผิด อะไรขาวอะไรดำ อะไรใช่อะไรไม่ใช่อะไรเป็นอัตตาอะไรเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้อยู่มัชฌิมาตลอดเพื่อให้รู้ ให้เข้าใจแต่กว่าจะรู้จะเข้าใจก็ต้องมาที่วิชา มัชฌิมา วิชาอานาปานสติเป็นวิชาที่สูงสุดสติปัฏฐานสี่ นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่ดีๆจะมาทำเลย เข้าฌานเลยเอาอะไรเอาที่ไหนมาฌาน มีแต่แชบเชาะแชะชิมช่วยไปเรื่อย ใช่ไหม ร้องโวยวายลั่นทุ่งไปเรื่อยมันไม่ได้ นะครับดังนั้นกว่าที่จะถึงวันเนี้ยลำบากไหมท่านอาจารย์
ลำบากมากเจ้าค่ะ
นะ ตอนนี้ลำบากอีกเปล่า
ณขณะ
แต่ของกายสังขารวจีสังขารแล้วก็สภาวะภายใน ผู้คงที่
ตอนนี้ณขณะจิตนี้ไม่ลำบากเจ้าค่ะ เพราะทรง
เพราะว่า
ฌานที่สามอยู่เจ้าค่ะ
รู้นะครับ พอทรงฌานได้ทุกอย่างจะจบ ง่ายง่าย นะครับจบง่ายง่ายแหมไม่ใช่จบยากๆจบง่ายๆเพราะทรงฌานถ้าทรงฌานปุ๊บจะรู้แล้วไงวิธีเข้า วิธีทรง วิธีออก ใช่ไหมออกจากฌาน ใช่ไหมสามารถที่จะ บังคับจิตจิตได้ นี่แหละผู้ทรงฌานจะสามารถบังคับจิตจิตได้ตามพระสูตรพระองค์ นะครับ ไม่งั้นจะถูกเขาครอบครองกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่า และพระองค์ก็ทรงอ่านแล้ว บรรลุด้วยจิต เพราะฉะนั้นกายสังขารวิธีเป็นเพียงเครื่องมือ อันนี้คือพูดในระดับสูงนะในระดับวิมุตติมาแล้วนะครับถ้าระดับยังไม่ใช่วิมุตติก็ตรงนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ นะครับก็คือระดับนะตั้งแต่วิชาเสาวิชาอนุจนถึงวิชาปริญญาสู แต่การบังคับจิตด้วยจิตก็ต้องทรงฌานให้ได้ แต่ข้างล่างทรงได้ไหมได้ แต่อินทรีย์ก็อ่อนตามระบบของเขาไง ได้กำลังตามวิชาเขาไง นะครับแต่ถ้าระดับสูงผมจะพูดรวม นะครับพูดรวมออกมาเพราะฉะนั้นธรรมองค์จึงแยก เป็นธรรมชั้นลึก นะก็คืองานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดก็เป็นธรรมชั้นลึก งานในท่ามกลางก็เมื่อเข้าสู่การปฏิบัติก็จะเริ่มรู้เริ่มเห็นเริ่มเข้าใจ ในเบื้องต้นก็เป็นสภาวะที่ มีการเข้ามา ขึ้นทำขั้นตอนปฏิบัติจนกระทั่งเข้าสู่ การที่จะบรรลุ ก็คือมายืนพื้นอย่างน้อยๆต้องยืนพื้นที่อุเบกขา เนี่ยคืองานในเบื้องต้น งานในเบื้องต้นแล้วนะงานในเบื้องต้นก็อยู่ที่อุเบกขานะ วิชาของอุเบกขา เพราะฉะนั้นวิชาอุเบกขาคือวิชาที่ทรงฌานบ้าง
ทรงฌานเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ไหมนี่คืองานในเบื้องต้นนะ ทรงฌานนะอยู่กับอุเบกขานะ งานในเบื้องต้นนะ เพราะฉะนั้นสภาวะที่จะเดินต่อไปเพื่อจะให้ไปงานในท่ามกลางนั่นคือมรรควิธีแล้วแต่ว่าอยู่ข้างในเนี่ยเป็นในภายในแล้ว แล้วต่อเวลาคุยปุ๊บจะรู้เอง ใช่ไหมแต่งานในเบื้องต้น อยู่ระหว่างนอกสู่นอก นอกสู่ใน ใช่ปะนอกสู่ในนะแต่ยังไม่เข้าไปสู่ในสู่ใน ในสู่ในนี่คือเข้าไปงามในท่ามกลาง ในส่วนในนะอันนี้ระดับสูงก่อนนะพูดระดับสูงก่อน นี่คือวิชาปริญญาสูงพอนอกสู่นอกปุ๊บถึงจะเป็นงานในที่สุด นะครับนอกสู่นอกถึงเป็นงานในที่สุดแต่ในที่สุดนี้ก็ยังแบ่งออกไปอีกเมื่อมีการบรรลุ ครับเมื่อมีการบรรลุ เมื่อบรรลุปุ๊บก็จะเป็นงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่แต่เป็นนอกหมดเลยตอนนี้ มันมีนายแล้ว นะครับอันนี้คือหลังจากผู้ที่เดินทาง ผ่านทางวิมุตติ วิชาวิมุตติ นะครับวิชาผู้ของดี ครับ พอเข้าใจไหมอย่างเงี้ย
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สิ้นสงสัยหรือยัง
ไม่สงสัยแล้วเจ้าค่ะ
สาธุเป็นไงล่ะลมภาษาสัตว์ภาษาสัตว์ดับเร็วดีไหม
เร็วดีเจ้าค่ะแต่อยู่ทรงได้นาน ขึ้นเจ้าค่ะแล้วก็ดับ
เขาต้องมีกำลังถ้าเขาส่งได้น้อยผิดนะ
เจ้าค่ะ
เพราะอะไรท่านจะต้องไปอยู่กับกายคตาสติถ้าท่านไม่มีสภาวะนี้ท่านจะไปทรงได้ไงกายคตาสติ ซึ่งเป็นธรรมต่อไป เข้าใจยัง
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เห็นไหม ออกง่ายๆท่านจะต้องไปทรงตรงนั้นถ้าท่านบอกโอ้ข้าพเจ้าทรงได้นิดเดียวแป๊บเดียวหมดเอาหมดจะเสร็จแล้วกำลังไม่พอไปฝึกใหม่
เจ้าค่ะ
ก็ยังไม่บรรลุ
เจ้าค่ะ
เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวก็รอตอบคำถามไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย นะรอตอบคำถามก็จะเป็นคำถาม ของวิชาอนุแล้วก็จะอนุโมทนาให้ จะได้เข้าสู่ระบบของพระองค์จะได้ขึ้นทำใหม่พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์
มีอะไรจะกล่าวว่ามามีความแตกต่างพิเศษกันยังไงระหว่างวิชา สาอุกับวิชาอนุ ก็คือวิชาสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ
แตกต่างเจ้าค่ะแตกต่างมาก
ใช่เปล่า
เจ้าค่ะ
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่เปล่าที่พูดนี่ใช่เปล่า โดนหลอกเปล่า
สัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติแล้วก็ สาอุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วก็วิชาอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเจ้าค่ะ
สาธุไม่โดนหลอกนะ
ไม่โดนหลอกเจ้าค่ะ
คุยกับเรานี่แป๊บเดียวเราหลอก
เจ้าค่ะ
หลงเพิ่มเคิมนี่โดนเลย เราชอบหลอกท่านอาจารย์ทั้งหลายอยู่แล้ว การทดสอบ เมื่อวานเป็นไงล่ะ
เมื่อวาน
แต่วันนี้หลังคนละม้วนยัง
คนละอย่างกันเลยเจ้าค่ะอาจารย์ ไม่เหมือนกันเลยคนละม้วนหนังคนละม้วนเจ้าค่ะ
เห็นไหม เนี่ย แค่คำพูดเราเองใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เรารับรองก็จบแล้ว เห็นไหมแต่ยังไม่รับรองก็ยังว้าวว้าว
เจ้าค่ะ
แปลกไหม
เจ้าค่ะ
อัศจรรย์เนาะอัศจรรย์หรือไม่อัศจรรย์
อัศจรรย์ อัศจรรย์เจ้าค่ะถ้าไม่มีท่านอาจารย์ผู้นำจิตอยู่ทำไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นธรรม สาธุ ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ให้มาไม่ใช่ของเรา เป็นของพระองค์องค์ให้มาแบบนี้ก็แบบ
ถ่ายทอดมาเจ้าค่ะ
อันไหน ดูอันไหนลองพูดความแตกต่างสิระหว่างสองวิชาคือวิชาอนุกับวิชาสาอุ
วิชา อนุวิชาสอุปาทิเสสนิพพานธาตุก็
สาอุก่อนนะวิชาสาอุก่อน
ไม่ละเอียดเท่าวิชาอนุปาทิเสสนิพพานธาตุวิชาสอุปาทิเสสนิพพานธาตุจะมีความ พอใจไม่พอใจมีนันทิความเพลิน ทั้งหลายแหล่มี ยังมีความ พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีมีเวทนาสาม มีความเพลิดเพลินเยอะกว่าเจ้าค่ะแล้วก็เวลาดับก็ดับดับดับแป๊บเดียว ทรงได้แป๊บเดียวลงทรงได้ไม่นานเจ้าค่ะแล้วก็ ความเพลินเยอะกว่าเจ้าค่ะยังดับไม่สนิท แต่ วิชาอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเขาจะดับสนิท ในส่วนของนันทิเจ้าค่ะ ความเพลิดเพลินความพอใจไม่พอใจยินดีไม่ยินดีทั้งในอดีต อนาคตแต่มาอยู่ปัจจุบันก็ปล่อยวางปัจจุบันเจ้าค่ะแล้วก็ วางให้หมดแม้แต่ตัวเองก็ต้องวางทุกอย่างเจ้าค่ะ ไม่มีตัวตน ไม่
ทำยังไงท่านอาจารย์ทำยังไงวะ
เขาวางของเขาเองเจ้าค่ะก็คือไม่ได้มีเครื่องหมายก็คือเป็นเวทนาของเป็น เหมือนของผัสสะสามเจ้าค่ะเป็น เจ้าค่ะก็คือความว่าง
เพราะฉะนั้นในภาษาสามเข้าใจหรือยังแล้วว่ามีทั้งสมาธิ
วิโมกข์
มีทั้งอะไร
วิโมกข์แล้วก็สมาบัติเจ้าค่ะ
ถูกต้องใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะเข้าเดินทางเข้าไปถูก วิโมกข์ ต้องเป็นผู้ที่อยู่ในระดับที่วิมุตติแล้ว แม้เข้าไปสู่มุตติ แม้แต่วิโมกข์ก่อนแต่วิโมกข์แล้วออกมาแล้วถึงจะมาอยู่สมาบัติแล้วถึงจะมาอธิบายตามธรรมว่าทรงฌานอยู่ แม้เป็นผู้ที่ ได้ฌาน ทรงฌานบรรลุฌาน เพราะฉะนั้นเขาต้องเข้าไปก่อนตั้งแต่วิชาปฐมฌานก็เช่นกันเขาจะเข้าไปแบบนี้ก่อนแล้วถึงจะออกมา เพราะฉะนั้นผู้ที่บรรลุในวิชาปฐมฌานวิชาทุติยฌานวิชาตติยฌานจนถึงวิชาจตุตถฌาน ที่พระองค์ทรงตรัสเข้าพระนิพพานได้ก็เพราะเหตุนี้ก็คือผูกพันในผลชอบในผล ปฏิบัติในผลนั้นตั้งแต่บรรลุจนกระทั่งทำกาละ อันนั้นทรงฌานได้ตลอด นั่นคือฤาษีสมัยก่อนสมัยนี้ไม่มีหรอกยาก นะครับ ทรงอย่างนั้นตลอดจนกระทั่งทำกาละตายนะ จะเข้าพระนิพพานได้นะแต่ก็ไม่ได้เข้าได้แบบที่ท่านอาจารย์ทำกันก็คือต้องไปอยู่ตามชั้นนั้นๆ ก็คือเทวดาของ วิชาปฐมฌานวิชาวิทยาวิชาปฏิญาณวิชาจตุฌาน ไปอยู่ตามชั้นตามอายุของเทวดาแล้วถึงจะเข้าพระนิพพาน ซึ่งมีความต่างกันนะอย่าเอาไปสับสนร่วมกันไม่ได้นะพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะอาจารย์น้องกับสาธุเจ้าค่ะ
เด็กก็งงกันเอ๊ะที่พงตัดไว้แบบ นี้แบบนี้ นะครับอันนี้ก็มาอธิบายตามตามได้ฟัง เชิญท่านอาจารย์ต่อได้ครับ
เจ้าค่ะก็คือเป็นอาการของผัสสะทั้งสามคือมีความว่างไม่มีเครื่องหมายว่าจะเข้าหรือจะออกอะไรเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรสักอย่างทั้งนามรูป ทั้งหลายแหล่เจ้าค่ะ
แล้วท่านอาจารย์รู้ได้ไง
ก็ข้าพเจ้าอยู่ยังลืมตาอยู่เจ้าค่ะก็อยู่ใน กายคตาสติก็คือสติปัฏฐานสี่อยู่ในองค์กายคตาสติยืนเดินนั่งนอน ไม่ได้นั่งในสมาธิเจ้าค่ะแล้วก็ ลมดับก็คือ อาการเหมือนเข้าสัญญาวิชิตนิโรธก็คือ วจีสังขารดับก่อนเจ้าค่ะ ก็
สาธุ
ข้าพเจ้าดับผัสสะกำหนดดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหารเจ้าค่ะอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเหมือนขั้นตอนนะเจ้าค่ะแล้วก็ ข้าพเจ้าก็ ไปดับตรงที่ แผ่เมตตาเจ้าค่ะ กำลัง
เจริญเมตตา
เจริญขออภัยเจ้าค่ะน้องกลับขออภัยเจ้าค่ะเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกำลังดุจยานก็ดับไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะคือวจีสังขาร
ถ้าจะใช้คำว่าแผ่เมตตาต้องแผ่ไปที่ที่หนึ่งแผ่ไปที่ที่สองแผ่ไปที่สามแผ่ไปที่ตรงนี้ใช้คำว่าแผ่
ขออภัยเจ้าค่ะ ขออภัยเจ้าค่ะ
แต่ถ้าปกติเราต้องเจริญเมตตา
เจริญเมตตาเจโตวิมุตติเจ้าค่ะ
ต้องเจริญเมตตาแผ่ไปที่ที่หนึ่งแผ่ไปที่ที่สองแผ่ไปที่ที่สามแผ่ไปที่ที่สี่ เข้าใจยัง
เจ้าค่ะนะ น้องกลับขอขมาเจ้าค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะ
สาธุ
พอตรงนี้ก็ เจริญเมตตาไปแล้วก็เขาก็วจีสังขารก็ดับก่อนเจ้าค่ะ พอวจีสังขารดับแล้วต่อจากนั้นกายสังขารจึงดับแล้วก็ต่อจากนั้นจิตสังขารก็ดับแล้วก็ อยู่ตรงที่แผ่เมตตาแล้วก็ดับดุจยานแล้วก็ดุจยานแล้วก็ไปวจีก็ไม่ไปต่อแล้วเจ้าค่ะ แล้วก็ค้าง อยู่ตรงเนี้ยสักพักตรง
ท่านรู้ได้ไงอ่ะท่านอาจารย์รู้ได้
ก็เขา อาการเป็นแบบเดียวกับเข้าสัญญาเวทิตนิโรธเจ้าค่ะก็คือวจีสังขารน่ะก็ดับภาษาอยู่ก็ดับ
ตรงนั้นเรียกว่าผู้รู้อยู่
ผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่
ผู้เห็นอยู่
เจ้าค่ะ
นั่นก็คือ ธรรมชั้นลึกของพระองค์ที่สามารถทำให้ผู้ที่ เดินมรรครู้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปบอกว่าท่านรู้ก็คือท่านมีตัวตน
เจ้าค่ะ
ท่านมี
ผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่
อัตตาทันทีเลยใช่ไหมนี่คือสภาวะของผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่คือพระองค์ มาอำนวยพรมาแสดงให้รู้ให้เข้าใจว่าเป็นนี่แหละเป็นอนุสาสนีปฏิหารของพระองค์ ที่พระองค์ ทรงดูอยู่ทรงเห็นอยู่ก็คือผู้รู้อยู่ผู้เห็นพระองค์จึงมีพระสูตรถามว่าผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ไปรับรอง เข้าใจอย่างตรงนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ที่ถามว่ารู้ได้ไง
ผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่
งั้นถ้าบอกข้าพเจ้าก็เห็นอยู่รู้อยู่ก็เจ็บเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ น้องกล่าว
เอาพูดมาก็ถูกหมดเลย
ขอขมาเจ้าค่ะ
พอสุดท้ายฟันธงผิด
เจ้าค่ะ
เข้าใจอย่างนี้ถูกต้องอย่างรู้แล้วนะ
เข้าใจตอนนี้เข้าใจ ร้อยกว่าแล้วเจ้าค่ะ
อันนี้ ทำพระองค์นี่ไม่ได้นะ จะต้องรู้แบบรู้นี่ทะลุทะลวงรู้ถึงแก่นรู้จริง นะ พอสุดท้ายก็จะรู้กันหมด เข้าใจกัน สิ่งที่ซึมซับมาอาจจะถูกๆผิดๆก็ต้องมีบ้างนะครับ แต่หลังจากที่เดินมรรคแล้วเข้าใจแล้วทุกอย่างก็จะถูกปรับสภาวะใหม่ นะครับจริงอยู่ว่า พระองค์ทุกพระองค์ที่บรรลุกันมาเป็นพระสาวกย่อมไม่มี คุณต่างๆนะคุณวิเศษหรือความรู้จะไปเทียบพระองค์ได้ นะครับก็เพียงแต่แต่ละพระองค์ นะครับสร้างบุญแค่ไหนก็รู้แค่นั้นไหนก็ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายพระองค์ให้คำตอบ ขอเข้าใจอย่างท่านอาจารย์
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
มีอีกไหมความแตกต่างที่รู้
ความแตกต่าง
เข้าใจเนาะ
ก็เหมือนในพระสูตรเจ้าค่ะที่ให้เพลิดเพลินมิได้จักจับเย็นเจ้าค่ะแล้วก็ ส่วนนิพพานธาตุอีกอย่างหนึ่งเป็นที่ดับสนิทแห่งภพทั้งหลายเจ้าค่ะ โดยประการทั้งปวงอันมีในเบื้องหน้าชื่อว่าอนุปาทิเสสะเจ้าค่ะ
ถ้าพูดคำว่านิพพานธาตุต้องเติมให้หมด อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ แต่ถ้าเราไม่กล่าวถึง คำว่านิพพานธาตุเราก็ใช้คำว่าวิชา
วิชา
อนุ
เจ้าค่ะ
วิชาหรือวิชาสาอุ กล่าวโดยย่อ แต่ถ้าจะกล่าวให้เต็มก็ต้องเต็มองค์เนาะเดี๋ยวย่อมั่งเดี๋ยวเต็มมั่งงง
เจ้าค่ะวิชาอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเจ้าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวิชาต้องเป็นสิ่งที่นำตลอด แต่ว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปรับเปลี่ยนก็เลยจะไม่ค่อยคุ้นชินกันเท่าไหร่เมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้เน้นคำนี้ นะครับแต่ว่าเมื่อเดินทางมาถึงคำนี้ องค์ก็จะเน้น วิชามัชฌิมานะครับเราก็ต้องนำวิชาสติปัฏฐานสี่นำทุกๆวิชาที่ได้ศึกษาเราเรียนมา พูดให้คุ้นชิน เพื่อเป็น แนวทาง นะครับเป็นต้นแบบเป็นแม่แบบให้กับพระสาวกรุ่นต่อๆมา พอเข้าใจไหมเนี่ย
ขอเข้าใจเจ้าค่ะน้องกับสาธุเจ้าค่ะ
วันนี้ก็ถือว่ารับรองให้ท่านอาจารย์ นะครับ ชื่ออะไรเนี่ยท่านอาจารย์ชื่ออะไร
นฤมลวุฒิการเจ้าค่ะ
จำชื่อได้
จำได้อยู่เจ้าค่ะออกมาแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อ ก็ได้บรรลุวิชาสาว วิชาอนุ
เจ้าค่ะ
ต้องกล่าวโดยย่อนะครับ เพื่อ จะได้เดินทางต่อไปนะครับในการปฏิบัติท่านจะฝึกต่อไหมเนี่ย
ฝึกต่อเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ล่วงหน้าเจ้าค่ะ
ดูแล้วก็เดี๋ยวก็ตอบคำถามเนาะแล้วก็จะได้ขึ้นทำวิชา
เจ้าค่ะ
อะไรนะ
วิชาปริญญาสูตรเจ้าค่ะ
ครับสาธุ วันนี้ก็วันอะไร
วันนี้วันศุกร์เจ้าค่ะวันนี้วันโกน วันพรุ่งนี้วันพระ
พรุ่งนี้วันเสาร์
เจ้าค่ะ
พรุ่งนี้วัน
วันพระด้วยเจ้าค่ะ
พระด้วย ก็ตอนนี้ เดี๋ยวท่านอาจารย์ก็ไม่ต้องรีบร้อนถ้าตอบคำถามทันก็ตอบถ้าตอบไม่ทันก็ไม่เป็นไร
ค่ะก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
นะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องปฏิเรียนแต่ว่าถ้าตอบทันปุ๊บนี่ก็จะต้องไปปรับเปลี่ยนไง ปรับเปลี่ยนก็เป็นสภาวะแล้ว ก็ต้องเป็น ผู้ที่อยู่ในระดับ ไหนพระอรหันตขีณาสพ
พระอรหันตขีณาสพเจ้าค่ะ
สาธุเพราะนั้นแต่ถ้าตอบทันก็ทันถ้ายังไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าต้อง ใช้สภาวะของ การรับรองธรรมของครูบาอาจารย์เป็นหลัก นะครับเหมือนได้ใบ ใบ certificate
เจ้าค่ะ
ใบปริญญาน้อยๆ
ปริญญาเจ้าค่ะไว้จบ
เป็นว่าจบครูบาอาจารย์รับรองแล้วออกใบให้แล้ว ถ้ายังไม่รับรองก็ยังไม่บริบูรณ์ แต่ถามว่าเอาไปสมัครงานได้มันได้
เจ้าค่ะ
แต่ก็คือมาคุยพูดกันอะไรได้อยู่แต่ว่ายังไม่เป็นทางการก็ยังไม่มีตำแหน่งไง
เจ้าค่ะ
ยังไม่มีตำแหน่งของเราเหมือนเป็นว่าที่ร้อยตรีแต่ยังไม่ใช่ร้อยตรี เราก็ใจอย่างเนี้ย
ว่าที่เจ้าค่ะว่าที่เจ้าค่ะ
เป็นว่าที่
เจ้าค่ะ
เอาแล้วมีคำถามอีกไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะอาจารย์เจ้าค่ะ
สบายใจยัง
โล่งแล้วเจ้าค่ะเย็นละเย็นแล้วเจ้าค่ะ ไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายแล้วเจ้าค่ะ
เป็นไง บททดสอบกับบทลืมรวมอยู่ด้วยกันเป็นไง
รวมเป็นหนึ่งก็สุดยอดเจ้าค่ะอาจารย์
เป็นยอดแล้วนะก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะ ค่าแล้วที่ได้เดินทางมาจนถึงวิชาสุดท้ายของพระองค์นะก็เดี๋ยวเขาขึ้นทำ ตอบคำถามให้เรียบร้อยก่อน
เจ้าค่ะ
เอาละนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ ผู้นำจิตที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ